หนึ่งรายการนะครับเป็นฟุตบอลกลุ่มทนายความนะครับที่สนามวิชุปารามอินทรา 46 ครับ ไปที่การแข่งขันฟุตบอลไทยรอยัลคัพครั้งที่ 7 นัดชิงชนะเลิศนะครับ ที่สนามวิชุปารามอินทรา 46 ก็เดินทางมาถึงในนัดปิดการแข่งขันนะครับ หลังจากที่โม่แข่งกันไปหลายเดือน ในรอบรองชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง Royal All Star นะครับในเสื้อสีขาว พบกับทางด้านชมรมทนายความชลบุรีในชุดเข้มครับ เกมการแข่งขันคู่แรกนะครับ ก็สู้กันอย่างสนุกนะครับ โค้ชสวัสดขอนแก้วนะครับเฮดโค้ชของทางด้าน Royal All Star นะครับถือว่าทีมดีกว่านะครับ แต่ก็ยังเจาะไม่ได้นะครับ ในขณะเดียวกันครับทางด้านชลบุรีเนี่ย ดักและสวนกลับนะครับ ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับ ในครึ่งเวลาแรกในครึ่งหลังนะครับ ทางด้าน Royal All Star มาไล่ตีเสมอนะครับ แล้วก็จบเกมไป1-1ครับต้องยิงจุดโทษ ปรากฏว่าใน 5 คนแรกนะครับ เสมอกันไป ต้องยิงคนที่ 6 นะครับ ทางด้านชลบุรีนั้นยิงเข้านะครับ Royal All Star นั้นพลาดนะครับในลูกสุดท้ายคือลูกที่ 6 นะครับ จบเกมตรงนี้ก็ทำให้ชมรม ทนายความชลบุรีเข้าชิงชนะเลิศนะครับ และเราก็ยังมีหลังเกมสำหรับผู้ที่เข้ารอบชิงด้วยครับ
สนุกสูสีมากครับถ้าพูดถึงแต้มต่อแล้วเราเป็นรอง แต่ว่าวันนี้เราเล่นกันด้วยใจเต็มที่ครับ วันนี้เสมอและยิงลูกโทษชนะก็สุดยอดแล้วครับ จังหวะนั้นมองเห็นมุมแวบเดียวแล้วก็ปาดไปเลยครับ แต่ว่าตอนที่ล้มลงไปแล้วลุกขึ้นมายังนึกว่าออกเลย แต่เข้าก็ดีใจมาก จัดได้ดีมากครับตั้งแต่รายการที่แล้วที่ว่าเป็นบอลลีกอาวุโสที่ว่ามีเลทแล้วก็มานัดนี้ลีก 35 ก็ถือว่าจัดการจัดการแข่งขันจัดได้ดีมากครับ
ทนายเสริมชัยที่ว่องนะครับ วันนี้เขาลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศนะครับการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์เราเยอะครับสนามวิชุปารอบรองชนะเลิศก็เข้มข้นครับสนุกสนานนะครับสองทีมก็สู้กันเต็มที่ก็ขอบคุณนะครับดรวิเชียรชุมไทยสงฆ์นะครับที่มีทัวร์นาเมนต์ดีๆอย่างนี้ครับผมขอบคุณมากครับ เกินเป้าครับเกินเป้าที่ โดยเฉพาะนักเตะร่วมกันซ้อมแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันดีครับ
อันนี้ต้องยกประโยชน์ให้กับ น้องๆ ผู้เล่นทุกคนที่ตั้งใจฝึกซ้อม แล้วก็มีความสามัคคีตั้งใจเล่นช่วยกันเล่น ผมเองไม่ใช่โค้ชแค่เข้ามาดูแลเข้ามาคุมทีมเฉยๆ คงมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ทนายสุทธิศักดิ์จิ้วจันทร์นะครับชมรมฟุตบอลทนายความชลบุรีนะครับวันนี้เนี่ยครับเรามีการเตรียมทีมมานะครับเพื่อเล่นกับออสตาร์แล้วเราคิดว่าเราจะจบโดยการยิงจุดโทษอยู่แล้วครับวันนี้ก็ถือว่าได้ตามเป้าครับ เป้าหมายต่อไปก็คือ แชมป์ครับรายการนี้ครับผม ครับผม ในส่วนของฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยถือว่าจัดได้ดีมากครับแล้วก็เป็นความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ ต่อเนื่องจากรายการลีกที่เพิ่งจบไปเป็นการเปิดโอกาสให้นักฟุตบอลที่เป็นทนายความเนี่ยอายุต่ำกว่า 35 ปีลงไปเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้ร่วมการแข่งขัน เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพให้นักฟุตบอลที่อายุน้อยนะครับได้มีรายการได้เล่นได้มีโอกาสได้มีเวทีที่พิสูจน์นะครับขอชื่นชม ดร.วิเชียร ชุปไธสงนะครับและฝ่ายจัดการแข่งขันครั้งนี้จัดได้ดีมากครับผม
โค้ชของชมรมทนายความชลบุรีก็ได้พูดถึงแผนการเล่นกับ Royal All Star นะครับจนสามารถเอาชนะดวลจุดโทษและเข้าชิงชนะเลิศได้นะครับในขณะที่ประธานจัดการแข่งขันครับท่านดร.วิเชียร ชุปไธสงได้พูดถึงวันสุดท้ายและยังได้นักเตะใหม่ๆเข้าสู่ทีมที่จะเป็นตัวแทนของนักเตะทนายความไทยด้วยครับ
จากการที่มีการขับเคี่ยวกันมาตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมา วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ลอเยอร์คัพครั้งที่ 7 แล้วก็ตอนนี้นะขณะนี้ ก็นัดชิงชนะเลิศนะระหว่างทีมทนายความมหานครกับทีมชมรมทนายความจังหวัดชลบุรีนะครับกำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะตอนนี้ทีมจังหวัดชลบุรีนะครึ่งแรกเนี่ยขึ้นนำไป1-0แต่ว่าลูกเกมก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้แล้วเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่านักฟุตบอลทุกทีมเนี่ยที่ส่งเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้ มีการพัฒนาฝีเท้านะ ขึ้นเป็นจำนวน เป็นอย่างสูงนะฮะแล้วก็ทำให้การแข่งขันนะออกมาคู่คี่สนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นตลอด รางวัลในวันนี้นะก็เป็นเงินเนี่ยแสนกว่าบาท นั่นก็คือทีมชนะเลิศ 50,000 บาทนะรองชนะเลิศเนี่ย30,000 บาท ที่3เนี่ย20,000 บาท แล้วก็จะมีรางวัลนะทีมที่ชนะในการดวลจุดโทษนะอีก 10,000 บาทนะครับ ได้มีโอกาสนะมานั่งดูนั่งชมหลายๆคู่เนี่ยนะผมคิดว่านะ ทนายความของเราที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยมีการพัฒนาฝีเท้าขึ้น แล้วก็มีหน้าใหม่ๆนะเข้ามาสู่วงการฟุตบอลเนี่ยจำนวนมาก ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับอนาคตของทนายความไทยที่จะไปแข่งระดับนานาชาติต่อไปนะครับ รายการต่อไปเป็นลอเยอร์คัพที่จังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 9 วันที่ 10 มกราคม 2564 คือปีหน้านะฮะต้นปีต้องขอบคุณนะนักกีฬาผู้จัดการทีม แล้วก็กองเชียร์ทุกท่านนะที่ได้กรุณาเรานำมาเล่นกีฬากันแบบมืออาชีพจริงๆนะไม่มีเรื่องละหองละแหงกัน ไม่มีเรื่องกระทบกระทั่งกันที่รุนแรงเลยเป็นเรื่องที่เห็นแล้วเป็นภาพที่น่าประทับใจที่สุดครับ เพราะว่าทุกคนเล่นด้วยสปิริตมี น้ำจิตน้ำใจให้ซึ่งกันและกันนี่คือสปิริตนักกีฬาที่ผมเองต้องการเห็นนะครับ
ก็ราบรื่นไปด้วยดี สนุกสนานเฮฮาดีจัดดีมาก เตรียมตัวเป็นนายกสภาทนายคนต่อไปครับ ครับผม
ประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยรอยัลคัพนะครับของกลุ่มทนายความก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็ปลื้มนะครับกับการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะครับอีกหนึ่งส่วนนะครับก็เป็นฝ่ายจัดการแข่งขันหรือว่ากรรมการภาคสนามนะครับก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับในการจัดจนลุล่วงไปด้วยดีนะครับเราจะส่งเบรกแรกนะครับเบรก2นะครับก็ยังมีการแข่งขันฟุตบอลที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับเดี๋ยวกลับมาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยแลนด์ลอเยอร์คัพครั้งที่ 7 ในปี 2020 นี้นะครับในส่วนของฝ่ายจัดเองนะครับก็เรื่องของจุดประสงค์นะครับโดยท่านดร.วิเชียร ชุปไธสงนะครับได้ให้ความสำคัญนะครับโดยใช้สื่อกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะครับในหมู่สหวิชาชีพทนายความนะฮะ ใช้เป็นสื่อกีฬานะครับให้เกิดความสามัคคีนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะครับสำหรับฝ่ายจัดเองนะครับ ทีมงานของพวกเราเนี่ยนะครับก็ใช้กันอยู่ประมาณสัก 15 คนนะครับแบ่งออกเป็น3 สนามนะครับในแต่ละแมตช์ในแต่ละการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องไปเน้นนะครับซึ่งฝ่ายจัดเองโดยท่านดร.วิเชียร ชุปไธสงเนี่ยก็ได้มุ่งเน้นนะครับว่าควบคุมหรือในเรื่องของการเสมอเท่าเทียมกันในแต่ละทีมโดยใช้เรทอายุนะครับซึ่งก่อนการแข่งขันนี้ฝ่ายจัดเองก็ต้องไปตรวจสอบในเรทอายุของแต่ละทีมนะครับกำหนดในเรื่องของอายุเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อไม่ให้เกิดข้อบกพร่องในการแข่งขันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราดำเนินการมาถึงวันสุดท้ายนะครับในช่วงเช้านี้ก็จะเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศในการแข่งขันปีนี้นี่ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันก็อยู่ในภายใต้ระเบียบวินัยนะครับแล้วก็มารยาทตามที่คณะกรรมการได้จัดการแข่งขันมาเนี่ยครับก็ถือว่า ผ่านไปเกือบจะสุดทางแล้วครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการแข่งขันในปีนี้นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานในระดับการแข่งขัน ในหมู่สหวิชาชีพทนายถือว่าเป็นรายการหลักๆของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ